โอเค คลิปนี้สอนโซโล่ปล่อยดาว YEW นะฮะ ลองดู โอเคสำหรับท่อนโซโล่ปล่อยดาวนะครับ ก็จะเริ่มจากตรงนี้ อันนี้ขอเป็นส่วนที่1เนาะ ก็คือจะเริ่มจากสายที่ 4 เฟสที่ 10 สไลด์มาเลย ไป 12 แล้วก็ 12 สไลด์ไป 14 แล้วก็ลงมาที่สายที่ 3 12 ไป 14 เหมือนกัน จะเป็น ประมาณนี้ ต่อไปก็คือสายที่ 2 เฟสที่ 15 ไป 17 แล้วก็กลับมา 15 รวมกันนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ช้าๆโอเค ประมาณนี้ ต่อไปส่วนที่2ก็คือจะคล้ายๆส่วนที่1เลย จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือเล่นเหมือนกันหมดเลยแค่เปลี่ยนจากสายที่2เนี่ยตรงเฟสที่15ไป17กลับมา15เนี่ยเปลี่ยนเป็นสายที่1แทนสายที่2ก็จะเป็นเริ่มจากสายที่4เหมือนเดิมนะเฟสที่10ไป12แล้วก็14ลงมาสายที่3เฟสที่12ไป14อีก เนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะฮะที่แตกต่างก็คือ เปลี่ยนเป็นสายที่1เฟสที่15ไป17แล้วก็กลับมา15ก็จะเป็นอย่างนี้นะช้าๆ1กับ2รวมกันนะฮะก็จะได้อย่างนี้นะ2โอเคต่อไปส่วนที่3นะฮะขอแบ่งเป็นอย่างนี้เนาะ เอาแค่นี้ฮะ ก็คือเริ่มจากสายที่3นะฮะเฟสที่7ไป9สไลด์ไปนะฮะ แล้วก็ลงมาที่สายที่2เฟสที่8แล้วก็ลงมาสายที่1นะฮะสไลด์จากเฟสที่8ไป10แล้วก็คือ pull off จากเฟสที่10มาเฟสที่8แล้วก็ hammer on กลับไป เฟสที่10เหมือนเดิม ตอนกลับมาก็สไลด์ไปช่องที่12เลยช้าๆนะฮะจะเป็นอย่างนี้ ต่อไป มาจบเนี่ยเฟสที่13สายที่2ต่อไปก็คือจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นสายที่2เฟสที่13แล้วก็สายที่1เฟสที่15ต่อไปจะเป็นส่วนที่4นะครับก็คือจะเริ่มจากตรงนี้ โอเคส่วนที่4ก็คือจะเริ่มที่สายที่2นั่นแหละ เฟสที่13สไลด์ไปเฟสที่15แล้วก็ สายที่1เฟสที่20 มาเฟสที่19แล้วก็ตรงเฟส19เนี่ยพอดีดทีนึงแล้วก็ดีด hammer on hammer on ไป20แล้วก็มากดที่เฟสที่15จะเป็น ตรงนี้นะเนาะต่อไปก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเริ่มที่ เฟสที่13 12แล้วก็ hammer on pull off แล้วก็ขึ้นมาสายที่2เฟสที่15ยกแล้วก็ มาจบที่เฟสที่13ช้าๆก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ สองส่วนมารวมกันนะฮะส่วนที่3กับ4ช้าๆนะ ต่อไปจะเป็นส่วนนี้ ง่ายๆนะครับก็คือ เฟสที่15สายที่2ยกขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็13 12ต่อไปจะเป็นท่อนนี้ คือท่อนนี้นะฮะจะเป็นท่อนสุดท้ายละจะเริ่มที่สายที่4เฟสที่7ไป9แล้วก็10แล้วก็เล่นข้ามสายนะฮะไปที่สายที่2เฟสที่8แล้วก็ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สายที่4ช่องที่10ทีหนึ่งแล้วก็ สายที่2จะมาเป็นเฟสที่10เหมือนกัน ต่อไปจะเป็น ก็คือเหมือนเดิมสายที่4เฟสที่10แล้วก็สายที่2นะจะเปลี่ยนมาเป็นช่องที่12ช้าๆนะ ต่อไป สายที่2เฟสที่13ดีดทีนึงแล้วก็คราวนี้ก็ put off มาช่องที่12แล้วก็จบที่สายที่3ช่องที่12จะเป็น เสียงเป็นอย่างนี้นะฟังเสียงเอา อ่ะรวมกันนะท่อนนี้นะ โอเคนะครับโซโล่ทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็เอาทั้งหมดมารวมกันนะช้าๆนะครับ โอเคนะครับก็ท่อนโซโล่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมาดูคลิปแล้วก็ลองฝึกกันดูนะครับจะเจอกันคลิปต่อไปก็ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดูนะครับแล้วเจอกันครับฝากติดตามด้วยนะครับ